สงสัยจะเป็นสันดานนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไปด่าไรเดอร์ว่าไอ้พวกควายมึงโง่ไงถึงต้องมาทำอาชีพแบบนี้ จนแบบต้องออกมาขอโทษขอโพยแถลงข่าวกันยกใหญ่เนี่ย
สวัสดีครับผมเจ้าของร้านสุขนิยมนะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับคุณเต้ ที่เป็นคู่กรณีกันนะครับที่เป็นไรเดอร์ Grab
ครับผมไรเดอร์ Grab ที่มีประเด็นกับ พี่เจ้าของร้านและนี่ตัวแทน Grab ขอนแก่นทั้งอีกสองคนครับมาร่วมรับฟังด้วย
ครับ เบื้องต้นคือผมกับคุณเต้ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้วก็เลยได้เชิญตัวแทน Grab เข้ามาร่วมฟังด้วยเพื่อทำความเข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่าผมอยากจะขอโทษชาว Grab ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าผมจริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกดูหมิ่นอาชีพนี้เลยเพราะว่าก็เป็นอาชีพที่ผมต้องใช้บริการทั้งในทางร้านหรือว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็สั่ง Grab แทบทุกวันนะฮะนั้น ขอชี้แจงตรงนี้ว่าไม่ได้มีเจตนาเลยนะครับเพราะผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ด่า Grab นะครับแล้วก็เราได้พูดคุยกันว่า อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกิดขึ้นอีก มันก็เป็นปัญหาในเรื่องของการ
เจ้าของร้านสุขนิยมเนี่ย เหมือนจะมีวีรกรรมใหม่นะฮะ คราวนี้เนี่ย คุกคาม พนักงานหญิงในร้านนะครับ พนักงานหญิงเนี่ยถึงกับทนไม่ไหวฮะ ต้องลาออกเลย นะเพราะว่า เจ้าของร้านเนี่ยเล่นส่งแบบของลับอะมาให้ทุกวันเป็นคนแบบ โรคจิตอะนะของ Facebook ที่ชื่อจักรแลตเนี่ยเขาเคยเป็นพนักงานที่ร้านสุขนิยมอะนะ เขาเริ่มทำงานเดือนมิถุนายน 67 ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เห็นสภาพแบบเจ้าของร้านเนี่ยทำร้ายด่าพนักงานแบบด่าแรงๆอ่ะ แล้วเขาก็ยังเคยแบบโดนโยนกระทะเหล็กที่เอาไว้ทำไข่กระทะเนี่ยเฉี่ยวหน้านะเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเลยขอลาออก ทีเนี้ยพอจะลาออกเนี่ยก็ดันมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ไอ้เจ้าของร้านเนี่ยก็เลยบอกเดี๋ยวช่วยไหมแต่ขออย่างเดียวอย่าออกทำงานต่อ ตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นบุญคุณนะฮะก็เลยอยู่ทำงานต่อ ทีเนี้ยพออยู่ไปทำงานต่อเนี่ย เจ้าของร้านเริ่มแปลกๆครับคราวเนี้ยพูดจาแท้โลม มีการแบบพูดเชิงหมายอไก่สองแง่สองง่าม เนี่ยมีแชทไลน์หลุดมาด้วยนะฮะส่งมาว่าเป็น ของเล่นที่แบบเป็นแท่งๆที่เอาไว้ใช้ในหนังเนี่ยหนังผู้ใหญ่ เขาบอกว่าสั่งผ่านแอปได้ด้วยเอาไหม สั่นแรงเด็ดนะ น้องผู้หญิงก็ตอบว่าเอาอีกแล้วเดี๋ยวพี่จะกดสั่นจากอีกที่ให้เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเด็กมันก็ตอบแค่นี้คือด้วยความที่เป็นลูกจ้างอะเนาะ แล้วก็ยังมีชวนไปดูที่ที่มันแบบโรงแรมอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเด็กก็เลยแบบโอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะขอลาออกอีกรอบยังถูกแบบเจ้าของร้านเนี่ยให้แบบพนักงานในร้านมาตามกลับไปทำงาน คือไม่ไหวแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยโพสต์ลงในกลุ่มเตือนภัยนะขอนแก่นร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่ ซึ่ง ใน Facebook ส่วนตัวของน้องผู้หญิงเนี่ย เขาก็บอกนะว่า กลัวนะคะแต่จะไม่ยอมแพ้เรื่องนี้มีแชทนะที่เจ้าของร้านส่งมาว่า นัดทำร้ายพี่หรือเปล่าครับพี่เคยขอไว้ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่า ทางร้านจะเคลื่อนไหวยังไงเพราะว่านี่เป็นครั้งที่2แล้วนะที่แบบเรื่องแดงออกมาถึงสาธารณะเนี่ยจริงๆวีรกรรมเจ้าของร้านเนี่ยน่าจะเยอะกว่านั้นรอบนี้เนี่ย ส่งภาพของลับพูดจาแท้โลมแล้วก็ นั่นแหละนะสร้างความไม่สบายใจให้พนักงานหญิงในร้าน ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่า เขาจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยังไงนะครับ